อันนี้เรียกทับคิ้วสาบโชว์ค่ะ สาบโชว์หรือว่าปากฉลามค่ะ เสื้อสีขาวแต่งสาบโชว์สีแดง ที่นี่เราจะเจาะผ่าไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเข้าปกเสร็จ มาตีกรอบทีหลังค่ะ อันนี้เรียกทับคิ้วหน้าสาบ สาบโชว์ปากฉลาม เราจะจับหัวปกให้เท่ากัน แล้วก็ตัดเส้นที่เราเจาะไว้ค่ะ ไม่ให้มันตึง แล้วค่อยสกัดตูดข้างใน ถ้าเราไม่ตัดมันจะย่น มาดูวิธีใส่กระสวยค่ะ อันนี้คือกระสวยค่ะ พอกระสวยหมดเราก็จะใส่อย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นเสื้อโปโลค่ะ ผ้ายืด อันนี้วิธีทับคิ้วหน้าสาบ สาบโชว์ปากฉลามค่ะ ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามไหมคะ อันนี้สาบโชว์ค่ะ สวยมากค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ